วันนี้พามาดูเจ้ากบกันหน่อยค่ะ แต่ละตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ จับใกล้จะหมดบ่อแล้วและน้องมดก็จะมาตัดหญ้าหวานอิสราเอลนะคะ
ค่ะ
เพื่อไปสับผสมอาหารให้กับน้องไก่เจ้าปลาทูก็แอบมากวนด้วยค่ะได้หญ้าหวานอิสราเอลมาแล้วน้องมดก็รีบไปทำการสับให้เลยค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าน้องไก่ตอนนี้หิวกันแล้วนะคะ น้องมดเองนะคะ มีเครื่องสับตัวนี้ช่วยทุ่นแรงได้เยอะเลยค่ะ สับแป๊บเดียวก็ทำการคลุกเคล้ากับหัวอาหารได้แล้ว ผสมเสร็จน้องมดก็ทำการยกกระมังขึ้นบนหัวแล้วก็ไปเติมอาหารให้น้องไก่ได้กินกันเลยค่ะ น้องไก่รุ่นนี้นะคะ ก็อายุเยอะแล้วค่ะ แต่ก็ยังกินอาหารกันอร่อยอยู่เลยนะพามาดูโซนวัยรุ่นกันบ้างค่ะ
และคะ
ชุดนี้นะคะลุมกินอาหารกันใหญ่เลยค่ะรุ่นนี้วัยกำลังกินกำลังไข่
ค่ะ
แล้ววันนี้นะคะ
เลย
ก็มีพี่ๆมาเยี่ยมถึงฟาร์มเลยค่ะ น้องมดก็จะพามาเก็บไข่น้องไก่กันต่อเลยค่ะ ไข่แต่ละวันก็มีลูกค้าจองไว้หมดเลยค่ะ
ค่ะ
ไข่ไก่ขายดีนะคะ น้องมดเองก็แทบจะส่งไม่ทันเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ยืนคุยกับพี่ๆขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วน้องมดก็แวะมาดูออฟฟิศกันหน่อยค่ะ เสร็จแล้วก็จะขึ้นไปที่ร้านกัน ข้างร้านตอนนี้ก็กำลังก่อสร้างคาเฟ่เล็กๆอยู่เหมือนกันค่ะอาทิตย์ก่อนน้องมดก็มาฉีดไล่มดแมลงตามกำแพงไปค่ะช่วงนี้นะคะต้องเดินสำรวจบ่อยเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่ามีมดมาเต็มไปหมดเลยเดินตามกำแพงมาเป็นทางเลยค่ะ
เลย
น้องมดก็ใช้สเปรย์เดอะบอมนะคะ ฉีดไล่ไปเลยค่ะ น้องมดวางใจในการใช้สเปรย์เดอะบอมที่ร้านค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเป็นออร์แกนิกกลิ่นหอม ไม่รบกวนลูกค้าปลอดภัยทั้งคนและก็สัตว์เลี้ยง
ไม่
ใช้ทั้งภายในภายนอกบ้านได้หมด
ใช้
ไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำห้องครัวหรือว่าห้องนอน มาที่ร้านที่ไรน้องมดก็จะเดินสำรวจตลอดเลยค่ะ
นอน
เพราะว่าความสะอาดนะคะ เป็นอันดับหนึ่งเพราะว่าลูกค้าเข้าออกร้านตลอดทั้งวันค่ะ
เลยค่ะ
เราสามารถฉีดใส่ผ้าแล้วก็เช็ดที่โต๊ะได้เลยนะร้านขายผักผลไม้หรือว่าร้านคาเฟ่ก็สามารถฉีดใช้
คะ
หรือว่าร้านอาหารสามารถฉีดเป็นสเปรย์อากาศได้เลยค่ะ
ได้ค่ะ